สวัสดีค่ะค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่คุณพีรพลนะคะจะให้สัมภาษณ์นะคะ กับทีมงาน Neolife OnlineCenter ของเรานะคะถึงวิธีการทำงานนะคะเริ่มต้นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวแนะนำชื่อนามสกุลชัดๆอีกทีหนึงนะคะ
ผมพีรพลทำนะครับ
ค่ะ
อืม
มาทำนีโอไลฟ์นานหรือยังคะ
ก็ได้ประมาณ5 เดือน
ค่ะ
อืม
แล้วเริ่มต้นนีโอไลฟ์ไม่ทราบว่าผู้แนะนำเป็นใครคะ
ผู้แนะนำพอดีผมดูรายการทีวีอยู่
ค่ะ
แล้วผมโทรเข้า น่าจะเป็นคุณ นนภัส
ค่ะ
อ่าผอ
พอนพัฒน์ของเรานะคะก็ให้คำแนะนำนะคะ
นนภัส ครับ
แล้วก็มาคุยกับฉัตรต่ออีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็มาดูแลพี่พีรพลอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของตอนนั้นที่ตัดสินใจเนี่ยคือมั่นใจอะไรคะกับนีโอไลฟ์
มั่นใจ ผมมาฟังครั้งแรกนะ
ค่ะ
มั่นใจเลยอ่ะ
ค่ะ ก็คือมาฟังแผนการตลาดวิธีการทำงาน
ใช่ครับ
ค่ะ ตรงไหนที่มันเป็นจุดประกายเราคิดว่าเราสามารถที่จะร่วมเดินทางไปสู่เส้นทางสู่กับนีโอไลฟ์ได้
อืมมันมีสินค้านะผลิตภัณฑ์ดีที่ดีแล้วก็รายได้
ค่ะ
รายได้ดีอ่ะ
รายได้ดีใช่ไหมคะเห็นเป็นเรื่องของโครงสร้างแผนรายได้
รายได้ครับ ครับ
ลงทุนครั้งเดียวใช่ไหมคะนีโอไลฟ์นะคะ
ใช่ใช่ ครับ
การแผนการจ่ายก็เป็นแบบแผน binary นะคะ
ใช่ใช่
ที่จ่ายซ้ายขวา
อืม
หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเรามีความมั่นใจแล้วก็เกิดการแนะนำบอกต่อใช่ไหมคะและในส่วนของการทำธุรกิจก็ง่ายมากๆนะคะ
ใช่ครับ อ่าง่ายง่าย
ผลิตภัณฑ์ดีแล้วก็แนะนำ
ใช่
แนะนำและตอนนี้คุณพีรพลแนะนำสายงานไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย
ก็
เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องก็ในสายงานของคุณพีรพลนี้ก็คือมีแนะนำต่างชาติด้วยใช่ไหม
เกิดขึ้นเรื่อยๆ อืม ใช่ใช่มีต่างชาติด้วยเพราะว่าแถวที่ผมทำงานอยู่
คะ ค่ะ
ส่วนมากเขาเป็นต่างชาติเป็นพม่าเป็นอะไรกัน
ค่ะ
อืม
ก็เขาก็มีความสนใจนะคะวันนี้รู้สึกทีมงานจะมาด้วย
ใช่ใช่ มาด้วยมาด้วย
นะจะได้สัมภาษณ์ในโอกาสต่อไปนะคะแล้วส่วนคุณพีรพลมาร่วมทีมกับทีมงานออนไลน์นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
คือมองเห็นโอกาสตรงนี้เป็นยังไงคะในส่วนการทำการตลาดออนไลน์
มองเห็นโอกาสไอ้ตัวนี้ น่าจะดีดีนะออนไลน์เนี่ยคือได้
ค่ะ
กว้างขวางเนี่ย
ค่ะ
อืม
ได้แบบมีลูกค้าหรือทีมงานเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช้เทคโนโลยีในการ
อืม
ทำงานนะคะสุดท้ายก็อยากให้คุณพีรพลนะคะพูดถึงท่านผู้ชมนะคะท่านที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกทำธุรกิจนะคะอยากให้ แนะนำนิดนึงนะคะ
ก็ถ้าใครสนใจนะถ้าใคร รู้จักผมเห็นหน้าแล้ว คนบ้านเดียวกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เชิญเลยได้เลย
นะคะ
โทรมา
ตามเบอร์
โทรมาตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย
นะหรือจะกรอกข้อมูลเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา
อ่าครับ
ก็ได้
ครับ
นะ ID คุณพีรพลโดยตรงนะคะเห็นหน้าเจอตาฟังเสียงแล้วโทรมาเลยนะคะ
อืม อ่า ครับ
คุณพีรพลพร้อม
พร้อมพร้อม
ให้คำแนะนำนะคะร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคุณพีรพลเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ขอให้เราได้ร่วมงานกันนะคะไปถึงฝันด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ได้ได้ ครับ